เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเรื่องละกันที่เราบอกตั้งแต่ต้นชั่วโมงนะครับว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะวิกฤตในเรื่องของค่าฝุ่นละออง PM 2.5 นะคุณผู้ชมจังหวัดพิษณุโลกเอง ทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกเขาหันให้พี่น้องประชาชนพยายามรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องเลยครับให้หันมาสวมหน้ากากอนามัย หลังจากการวัดค่าฝุ่นละอองตอนนี้เกินมาตรฐานนะครับ ภาพรวมในปริมาณฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือว่า PM 2.5 ในภาคเหนือตอนนี้นะครับยังเกินค่ามาตรฐานต่อเนื่องมา 1 สัปดาห์แล้วครับสำหรับจังหวัดพิษณุโลกของเรา เมื่อเวลา 11 นาฬิกาเมื่อวานนี้เนี่ยตรวจวัดได้ 49 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับอยู่ในเกณฑ์ดัชนีคุณภาพอากาศปานกลางอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองนะคุณผู้ชมประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ แต่ว่ากลุ่มเสี่ยงควรเฝ้าระวังสุขภาพ โดยค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้เนี่ยต้องไม่เกิน 50 ไมโครกรัม กลุ่มเสี่ยงนี้มีอะไรบ้างก็อาจจะเป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับคนชราเด็ก
ค่ะ
หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆนะครับเขาบอกว่าทางด้านของนายแพทย์ไกรสุข เพชรบูรณินนะครับก็นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกก็ระบุต่อว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งอากาศก็จะแห้งด้วย ประกอบกับการมีการเผาเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านกันครับ
หัวใจและหลอดเลือดนะครับผิวหนังแล้วก็เรื่องของตาอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนำเรียนพี่น้องนะครับนะเรื่องของการที่ไปอยู่นะครับนะในที่ที่แบบมีฝุ่นละอองเยอะๆมีการสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหลีกเลี่ยงที่สาเหตุก็คือว่าต้องงดนะครับเรื่องของการเผานะครับการเผาป่าการเผาพวกวัชพืชต่างๆนะครับซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของการเกิด PM 2.5 ครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นคำแนะนำนะคะของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกนายแพทย์ไกรสุขเพชรบูรณินค่ะ